Samsung Galaxy เอ็ม สามสิบสี่ ห้า จี อาจจะเปิดราคาเริ่มต้นไม่ถึง แปดพัน บาท สเปคของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ Galaxy เอ สามสิบสี่ แต่ถูกกว่าถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Samsung เพิ่งจะปล่อยทีเซอร์ Galaxy เอ็ม สามสิบสี่ ห้า จี ยืนยันการเปิดตัวนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งในทีเซอร์เนี่ยก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือล่าสุดรุ่นนี้ แหล่งข่าวใน Twitter ได้มีการเปิดเผยถึงสเต็ปนะครับของราคาที่มีการเปิดตัวของ Galaxy เอ็ม สามสิบสี่ ห้า จี แล้วนะครับ จากข้อมูล Galaxy เอ็ม สามสิบสี่ ห้า จี นั้นจะใช้หน้าจอเป็น S AMOLED หกจุดห้า นิ้ว ให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus ทั้งมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ เอส โอ ซี พร้อมกับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และยังมีแบตเตอรี่ของ Galaxy เอ็ม สามสิบสี่ ห้า จี ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ และการชาร์จที่เร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วย ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซล ด้านหน้าจะมีกล้องเซลฟี่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ด้วย หน้าสิ่งที่น่าสนใจนะครับของ Galaxy เอ็ม สามสิบสี่ ห้า จี ตัวนี้นะครับ จะมีการเปิดตัวในต่างประเทศก่อน จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปีนะครับ หรือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งถูกกว่า Galaxy เอ สามสี่ ห้า จี ถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียว และสเปคก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจ สเปคดีนะครับ และราคาโดนด้วย ก็หวังว่ามือถือรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย